สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมสวนเรานะคะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ พามาชมสวนผักขึ้นมาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะพาไปเก็บดอกกระเจียวด้วยนะคะ ดอกกระเจียวกำลังออกดอกเยอะเลยเนาะน้องเพลงเนาะ
ดอกอันนี้แอนเนอะเด้อ
ค่ะ ไปเก็บกระเจียวกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ <laughs> ใส่
มันคือแอนเดียวนายจะจอกที
<laughs> ไปเลยค่ะ นี่นะคะ อัปเดตนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นต้นมันนะคะ เป็นพันธุ์ของต้นมันเทศที่ซื้อมานะคะนี่มีหลายพันธุ์เลยนะคะ
มันเทศกำลังขยายพันธุ์รกหน่อยค่ะ
ปลูกยาวไปนู่นนะคะ
เพราะว่าฝนเพิ่งตกมา ไม่ค่อยมีเวลาถางเลยถางได้ทีละนิดทีละหน่อย
เนาะ
ข้าวโพดกำลังงามเลยค่ะ
ค่อยๆนี่ค่ะ
ข้าวโพด แล้วก็ถั่วลิสง เป็นถั่วลิสงลายเสือนะคะ
นี่ถั่วลิสงลายเสือค่ะ นู่นนะคะ ปลูกไปยาวถึงนู่นค่ะ
มาให้หน่อยแต่เคยโบตัก
ปลูกไว้นะคะ นี่ด้วยค่ะ
ก็นี่เอาเป็นสวนนี่แหละ แล้วก็เสนอให้เพาะเลยนะ ให้เพาะเองแต่แกให้กับเจ้า
พริกเครือนะคะ
อันนี้เป็นพริกเกลือ หรือพริกกะเหรี่ยงนั่นแหละค่ะ
สีขาว
เผ็ด เผ็ดเสดิร์ด สวยมากเลยค่ะกำลังออกลูกเต็มเลย
ๆนี่ค่ะ
มาห้องกูเจอ
สวยงามนะคะ เขาได้น้ำฝนเขาก็ จะยิ่งสวยค่ะ
ลูก เก็บเลยค่ะหนูเก็บได้ไหมหนูเก็บเป็นไหมลูก ดึงเลยค่ะ
ดึงเล
นี่แน่
ย เก่งมาก
เก่งมากอันนี้ด้วยลูกอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยค่ะ ดึงสิ
ดึงขึ้น
นี่แน่ เราเก็บช้าดอกมันบานหมดแล้วค่ะจริงๆมันต้องให้ตูมกว่านี้มันถึงจะอร่อยและหวาน อุ้ยดึงจัง ไปตรงนี้อีกลูก
ไปค่ะ
ค่ะอ่ะหนูดึงสิ ค่ะหนูดึงเลยลูกหนูดึงเอาเลยคนเก่งเลย ไม่ต้องเอาท่อนี้มา ไหนแม่ช่วย อึ๊บเก่งมาก นี่ค่ะลูก
อันเล็กด้วยค่ะ
อันเล็กด้วยค่ะเอาดึง หนึ่งสองสาม ไหน อึ๊บนี่จริงๆต้องดอกขนาดนี้นะคะ
นี่
โอ้มีหญ้าออกมีหญ้าด้วยดอกขนาดนี้จะหวานอร่อยมากเลยค่ะ
สวย
อุ้ยเยอะมากเลย อ่ะหนูเก็บเลยลูก ดึงค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม อึ๊บเย่ นี่ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ หนึ่งสองสาม อึ๊บนี่
ไหนตรงไหนอีกคะ นู่นตรงนู้นด้วย นี่มีผักนี่ด้วยนะคะ เอามาปลูกไว้ค่ะ
ยายกินด้วยไหมยายนี่ ไหนหนูไปเก็บอันนู้นเลยป้าลูกนู่น เยอะแยะเลย
ดึงเลยค่ะ ดึงล่างๆลูก ไหนพี่มุกช่วย
ดึงอย่างนั้นมันจะขาดลูกหนูต้องดึงจากข้างล่าง นี่เลย ใส่เลยค่ะใส่ตะกร้าเลยค่ะ ว้าวเยอะมากเลย ตรงนี้ด้วยค่ะ โอ้โห เก็บเลยค่ะหนูเก็บอันนู้นแม่จะเก็บอันนี้ ดึงจากข้างล่าง
ดึงจากข้างล่าง
นี่เลย
เก่งมาก
อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะภาษาไทยมุกไหน
เราก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันค่ะ
นี่เจ้าผักนี้เขาเรียกว่า
สอบถามผู้รู้ ต้อง
เพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่าภาษาไทยอ่ะเขาเรียกว่าผักอะไรเนาะแต่ว่าภาษาบ้านเราเนี่ยภาษาส่วยเขาเรียกว่า ตบโมบ
ตบมุก
ตบโมบอร่อย หอมเป็นยาสมุนไพรเหมือนกันค่ะ หอมมากเลย กินกับน้ำพริกจิ้มแจ่วอร่อยมาก เพราะว่าปลูกไว้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้ด้วย พี่เก็บเลยดูสิบานหมดแล้วลูก
อยู่บ้านก็ได้กินดอกกระเจียวนะคะ เก็บเลยค่ะ
เดี๋ยว เอานี่จับสองมือเลยจับสองมือดึงอย่างนี้เลยลูก
ดึงเลย
นี่
เก่งมากค่ะ
บานหมดแล้วอันนี้แก่ทิ้งให้มันแก่
แมงวีเยอะเยอะเนาะ แมงวีเยอะมาก
อันนี้ ไหนดูซิว่าได้เยอะไหม
อันนี้ใหญ่ๆ
อันนั้นมันแก่แล้วกินไม่ได้หรอกลูก
สวยมากค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นใหญ่ๆ
เยอะจังพี่เพลงดูเลยถือสิลูก
สวยมาก
ถือสองมือเลยค่ะลูก
แมงวีเยอะเยอะ
นั่นน่ะถือสองมือ
เล็กๆ
เล็ก
เล็กๆน่ารักมากค่ะ
ๆสวยมากค่ะ ว้าว
โชว์
โชว์
สวยมากเอาไว้ไปจิ้มน้ำพริกกินเนาะ
สวยมาก หอมจัง ใส่ตะกร้าค่ะ
ใส่ตะกร้าเลยค่ะ Let's go
เลโก้
ไปเลย
มีพริกสุกเต็มเลยยังไม่ได้มาเก็บพริกเลยค่ะ
นะคะตรงนี้ก็จะรกนิดนึงค่ะ พริกเครือพริกกะเหรี่ยงนะคะดู เอาตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บเลยค่ะ นี่นะคะ นู่น
แม่เขาเป็นเพียงแค่ฉัน
ไปดูพริกปลูกใหม่กันนะคะ
โอเคอะไรจะจ่อยไหม อันไอ้ตัวกลางกู้ สองแถวนี้เป็นพริก ยอดสนปลูกใหม่ค่ะเพิ่งลงได้2 วัน ตัวนี้ อ๋อ280 ต้น
นี่ค่ะ ลงใหม่นะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วมันเริ่มแก่ไปแล้วค่ะ ลูกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยลงใหม่นะคะ นี่ค่ะ280 ต้นนะคะ ไปเลยน้องเพลงพาไปดูค่ะ พาชมพริกเหรอคะ พริกเยอะแยะเลยเนาะ เยอะแยะเลย ไปค่ะ เดินไปเลย นี่นะคะ ก็เอาลงคือเราลงพริกอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องเด็ดยอดด้วยนะคะนี่เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ สวยๆนะคะ ก็คือปลูกเหมือนเดิมเลยค่ะวางใส่น้ำหยดนะคะแล้วก็คลุมผ้าดำ สวยมากค่ะ ถั่วฝักยาวที่ปลูกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกำลัง ขึ้นค้างนี่เลยนะคะ
โอ้สวยมากเลย กำลังออกฝักเลยค่ะฝักเล็กๆเล็กๆเหมือนเส้นผม อันนี้มีดอก
ออกฝักแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยตรงนู้นออกฝักแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงไงเริ่มมีฝักแล้วค่ะ
ถั่วฝักยาวนะคะ
มดดำเริ่มก่อกวนเธอแล้วเนี่ย
แม่ยิบยิบ
กำลังอะไรลูก
แม่ยิบยิบ
เหยียบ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  กำลังออกฝักเต็มเลย ว้าวเดี๋ยวก็จะได้เก็บขายแล้วแต่ฝั่งนู้นยังมีฝักอยู่ สวยจังเลยนะพี่แพงเนาะ สวยจังเลยค่ะ
นี่นะคะกำลังขึ้นอย่างสวยเลยค่ะ
ฝั่งนู้นมะเขือกับพริกก็ยังมีลูกอยู่นะว่ายังเก็บขายได้อยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ ต้นมะเขือก็ยังสวยอยู่นะคะยังสมบูรณ์อยู่ค่ะออกลูกเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะออกลูกเยอะอยู่นะคะ ต้นมะเขือ
มานี่มาเล่น
ส่วนฝั่งนู้นก็ยังเป็นพริกอยู่นะคะพริกเครือค่ะ พริกเครือ2แถวแล้วก็ฝั่งนู้นอีกก็จะเป็น พริก ซุปเปอร์ฮอตค่ะ เขายังออกผลผลิตเรื่อยๆนะคะ ดูค่ะทุกคน มะเขือเต็มเลย ลูกสวยๆ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ ก็ลูกใหญ่แล้วค่ะ เราก็เก็บเรื่อยๆนะคะขายได้ตลอดเลย เอาไปแกงกินตลอดเอาไปแกงกินเรื่อยๆเลยค่ะ มะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะเจ้าพระยา ดกนะคะ ออกลูกเยอะอยู่ นี่ค่ะ ต้นพริกนะคะ พริกเครือค่ะ ออกดอกออกผลเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เหมือนกัน ดูค่ะ ลูกเต็มต้นเลย พริก super hot นะคะ จะเป็นแบบนี้ super hot จะแบบอวบๆนิดนึงค่ะ สั้นๆอวบๆนะคะ สีเขียว เพราะว่าเราเพิ่งเก็บ ลูกแดงไปพริกสุกอะค่ะ พริกแดง ไปเมื่อ2 วันก่อนนะคะ อันนี้เขาก็ยังมีลูกเขียวๆอยู่ ดูค่ะ ดกเต็มต้นเลย นี่นะคะ ดกเต็มต้นเลยค่ะ กำลังออกเล็กๆเยอะเลย ดอกก็เยอะนะคะ ดู สวย แมลงก็มีนะคะ แมลง พวก เพลี้ยมันก็มา เยอะอยู่ค่ะ เป็น2แถวนี่นะคะ ซุปเปอร์ฮอต สวยงามค่ะ ถ้าเก็บเป็นพริกอ่อนๆนี่ก็เอาไปกินกับพวกแหนมพวกอะไรเงี้ย อร่อยดีนะคะ จิ้มกับปลาร้า แซ่บ ดู เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ นะคะ สวยงาม ฝนตกบ่อยขึ้น หญ้าก็ขึ้นเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งถางไปวันนั้นเองดูค่ะ ขึ้นมาแล้ว นี่เหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน หญ้าเยอะนะคะ ทางเดินตรงนี้เราก็มีปลูกพริกใหม่นะคะ เป็นพริกยอดสนเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ทางเดินเข้าสวนเนาะ เราก็เลยปลูกหลุมละ2ต้นเลยนะคะ ให้เขาขึ้นเยอะๆนะคะ นี่ อันนี้ก็พริกเก่าค่ะ ยอดสนเหมือนกันนะคะ ที่ปลูกไว้ตอนนั้น เดี๋ยวรอน้องเขาโต ก็จะได้เก็บผลผลิตนะคะ เอาไว้กินเอาไว้ขายได้เลย นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ เด็ดยอดทุกต้นนะคะ เพื่อให้เขาได้แตกยอดใหม่ แตกยอดเนี่ยแบบนี้ค่ะ ก็ จะได้ออกลูกเยอะๆนะคะ โอเค
เอาจากเก้าอี้นี่นะบ้านเราสู้เอาซะ เอ้า หน่อยมาตามมึงทีเหรอ
ส่วนตรงนี้เราก็ปลูกมะละกอนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นมะละกอแขกดำนะคะ ลูกยาวๆ มีบางต้นก็โตบางต้นก็ เหี่ยวนะคะ เหี่ยวเฉาดูค่ะ <laughs> นี่ ต้องมารอลุ้นว่าน้องจะ โตไหมนะคะ นี่ปลูกเป็นสองแถวนะคะ สองแถวตรงนี้ ตรงหน้าสวนนะคะ ตรงนี้ต้นนี้แบบสวยมากเลยค่ะ สมบูรณ์ โตกว่าเพื่อนเลยสองต้นนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พาชมสวนนะคะ แล้วก็เก็บดอกกระเจียวได้เยอะมากเลยเนาะน้องเพลงได้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ในช่อง Emmy Pyd ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ น้องเพลงขี้
ย
<laughs>
บาย